สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามารีวิวนะคะ ต้นโป๊ยเซียนนะคะ วันนี้นะคะก็แบบว่าเหนื่อยมากเลยนะคะ ร้อนนะคะ แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ กระทงก็ไม่ได้ทำนะคะ ตอนแรกว่าจะทำกระทงไปลอยนะคะ ก็พอดีว่าไม่ได้ทำนะคะ ก็เลยพารีวิวนะคะ ดูต้นโป๊ยเซียนนะคะ วันนี้นะคะ อันนี้ดอกใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยค่ะ ใหญ่กว่าเหรียญ 10 อีกนะคะ ช่วงหน้าหนาวโป๊ยเซียนก็จะออกดอกแบบว่าสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าไม้เดิมนะคะเนี่ย ทัดดาวไม่รู้จักชื่อหรอกค่ะ เพราะว่าเก็บมานะคะ เก็บมาจากกับบ่อขยะนะคะ ก็เลยเห็นสวยดีก็เลยมาปลูก ไม่คิดว่าเขาจะสวยงามขนาดนี้นะคะ แล้วก็ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นกำไลทองนะคะเนี่ยค่ะ เป็นกำไลทองของทัดดาวนะคะ มีต้นพันธุ์อยู่หนึ่งต้นนะคะเนี่ยค่ะ ก็แบบว่าพวกกิ่งพวกแขนงอะไรของเขาเยอะนะคะ แต่ทัดดาวก็ยังไม่ได้ขยายนะคะ รอให้เขาต้นโตกว่านี้อีกนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวทัดดาวจะเอาชำนะคะเนี่ยก็มีกิ่งสองสาม สามสี่กิ่งนะคะ เพราะว่ากิ่งหนึ่งอะมันหัก ทัดดาวเอาไปชำไว้แล้วนะคะ <coughs> นี่ค่ะ เป็นกำไลทองของทัดดาวนะคะ วันว่างๆนะคะ วันนี้แบบว่าร้อนมากนะคะ ก็จะพารีวิวดูต้นโป๊ยเซียนนี่แหละค่ะ FC อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ อันนี้ก็เป็นรอยช้ำนะคะ รอยน้องหมานะคะ น้องหมาซุกซนนะคะ เล่นซุกซนแล้วก็มาชนกระถางล้มนะคะ ล้มถูกแดดนะคะ ทัดดาวก็เพิ่งมาเจอนะคะ อันนี้เป็นกำไลทองนะคะ ก็จะเอาไว้ทำเป็นต้นพันธุ์นะคะ เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็จะทำการขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ ในอนาคตนะคะ ของทัดดาวนะคะ ก็จะขยายพันธุ์นะคะ อันนี้แบบว่าสวยมากเลยนะคะ เป็นดอกออกดอกสีขาวออกทองๆนะคะ เป็นกำไลทองนะคะ สวยมากค่ะ แต่ในกล้องอาจจะดูออกเป็นสีเขียวๆ แล้วก็เป็นสีขาวนะคะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ วันนี้นะคะไม่มีอะไรนะคะ ก็ตอนแรกว่าจะไปทำกระทงลอยนะคะ ก็ไม่ได้ทำนะคะ ก็เหนื่อยนะคะ รู้สึกแบบว่าอากาศร้อนแล้วเหมือนจะไม่สบายนะคะ ก็เลยเพิ่งตื่นนะคะ แล้วก็มารีวิวนะคะ ต้นโป๊ยเซียนสวยๆนะคะ ฝาก FC ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ งดพักผ่อน 1 วันนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกกำลังออกเยอะมากนะคะน่ะ ช่อดอกกำลังแทงช่อออกมานะคะ เนี่ยค่ะ กำไลทองนะคะ ในอนาคตจะมีวางจำหน่ายแน่นอนนะคะ นะคะ เป็นต้นพันธุ์แม่พันธุ์ของทัดดาวนะคะ สวยๆเลยค่ะ โป๊ยเซียนนะคะ พันธุ์กำไลทองนะคะ ชื่อกำไลทองนะคะ นะคะ สวยมากเลยค่ะ โอ้ย มารีวิวอะไรอีกค่ะ